สาวห้องเชื่อว่าทุกคนก็มีแผนอยากมาเที่ยวประเทศลาวสาวห้องเปิดทางให้เฉพาะหนุ่มๆโลดเนาะ แบบแน่สาวห้องฮู้อยู่ดอกว่าจุดประสงค์ของท่านเป็นหยัง <laughs> สบายดีท่านผู้ชมทุกคน มื้อนี้มาพบกับห้องจาก Room555 คือเก่าเนาะ มื้อนี้มาพบกับรายการຄວາມແຕກຕ່າງທີ່ຄືກັນ ซีซั่นที่ 2 เนาะ ซีซั่นที่ 2 แล้ว ເຊິ່ງສາວຫ້ອງກໍເຮັດຄວາມແຕກຕ່າງທີ່ຄືກັນນີ້ຕັ້ງແຕ່ປີກາຍນີ້ເນາະ ເຊິ່ງກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດອີກ ເພາະວ່າເຮົາໄປຖ່າຍຫຼາຍໆຄອນເທັນ ແລ້ວກໍສາວຫ້ອງມາຄົ້ນພົບວ່າເຮົາໜ້າຈະເຮັດລາຍການຄວາມແຕກຕ່າງທີ່ຄືກັນເນາະ ເພາະວ່າເພື່ອເປັນຊ່ອງທາງ ຫຼືວ່າເພື່ອເປັນສະພານໃຫ້ແກ່ພີ່น้องชาวไทยเนาะ ເຊິ່ງຊິມາທ່ຽວປະເທດລາວເນາະໃນໄວໆນີ້ ຫຼັງຈາກທີ່ດ່ານເປີດ. ສາວຫ້ອງເຊື່ອວ່າທຸກຄົນກໍມີແຜນຢາກມາທ່ຽວປະເທດລາວ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ສາວຫ້ອງເປີດທາງໃຫ້ສະເພາະໜຸ່ມໆໂລດເນາະ ແບບຊິມາທ່ຽວປະເທດລາວເດ້ ຕ້ອງທຳຄວາມເຂົ້າໃຈກັບພາສາລາວ. ແນ່ ສາວຫ້ອງຮູ້ຢູ່ດອກວ່າຈຸດປະສົງຂອງທ່ານແມ່ນຫຍັງ. <laughs> ດັ່ງນັ້ນເຮົາກໍມາເລີ່ມເລີຍເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ສາວຫ້ອງຊິມາບອກ 15 ຄຳສັບທີ່ແຕກຕ່າງ ແຕ່ວ່າມັນຄືກັນຂອງພາສາລາວ ແລະ ພາສາໄທ ໃນໝວດໝູ່ຂອງຮ້ານອາຫານ. ແນ່ ແມ່ນແລ້ວ ແມ່ນແລ້ວ ແມ່ນແລ້ວ. ມື້ນີ້ເຮົາມາໃນໝວດໝູ່ຂອງຮ້ານອາຫານເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຊິ່ງເຮົາເຂົ້າມາສິ່ງແລກເລີຍເນາະ ທີ່ເຮົາຊິເຂົ້າໄປນັ່ງກໍຄືຕັ່ງ. ເຊິ່ງພາສາລາວເອີ້ນວ່າຕັ່ງ ພາສາໄທເອີ້ນວ່າເກົ້າອີ້. <laughs> ຫຼັງຈາກທີ່ນັ່ງໃນຕັ່ງແລ້ວເນາະ ກະຕັ່ງມັນມີຄວາມເປື້ອນຫຍັງໜ້ອຍໜຶ່ງ ກະຕ້ອງແບບວ່າຂໍເຈ້ຍອະນາໄມແດ່. ພາສາລາວຄືເຈ້ຍອະນາໄມ ບາດພາສາໄທກໍຄືທິຊຊູເນາະ. ເຊິ່ງມື້ນີ້ສາວຫ້ອງພາທຸກຄົນມານັ່ງໃນຮ້ານເຝີ ຈິນຕະນາການໄປຕາມສາວຫ້ອງເດີ ວ່າກຳລັງເຂົ້າມາໃນຮ້ານເນາະ ມານັ່ງຕັ່ງໃນຮ້ານເຝີ ແລ້ວກໍເອົາເຈ້ຍອະນາໄມມາເຊັດໂຕະ. ຫຼັງຈາກທີ່ມາຮ້ານເຝີ ແນ່ນອນຕ້ອງກິນເຝີ ເຊິ່ງເຝີພາສາລາວເອີ້ນວ່າເຝີເນາະ ແຕ່ວ່າພາສາໄທເອີ້ນວ່າ ก๋วยเตี๋ยว ແມ່ນແຫຼະ. <laughs> ຄຳທີສີ່ເລີຍ ເມື່ອແມ່ຄ້າຍໍຖ້ວຍເຝີອອກມາໃຫ້ເນາະ ແລ້ວກໍຕ້ອງມີໜຶ່ງໃນນັ້ນກໍຄືບ່ວງ. ບ່ວງພາສາລາວ ແຕ່ວ່າພາສາໄທເອີ້ນວ່າຊ້ອນ. ແມ່ນແຫຼະ ພາສາໄທເອີ້ນວ່າຊ້ອນເນາະ. ຖ້າມີບ່ວງແລ້ວ ບໍ່ມີໄມ້ຖູ່ກໍຄືຊິເປັນໄປບໍ່ໄດ້ເນາະ. ພາສາລາວເອີ້ນວ່າໄມ້ຖູ່ ແຕ່ວ່າພາສາໄທເອີ້ນວ່າຕະກຽບ. <laughs> ແມ່ນແຫຼະ ຕະກຽບ. ເມື່ອມາຊິມແລ້ວມັນກໍຄືແບບບໍ່ຢາກນົວປານໃດເນາະ. ດັ່ງນັ້ນຈະຕ້ອງເອີ້ນຂໍວ່າ ແມ່ຄ້າຂໍແປ້ງນົວແດ່. ເຊິ່ງແປ້ງນົວໃນພາສາໄທກໍຄືຜົງຊູລົດນັ້ນເອງ. ເຮົາມາເຂົ້າໃຈໜຶ່ງຄຳສັບເນາະ ກໍຄືຄຳສັບທີຫົກ ໜຶ່ງຖ້ວຍ ພາສາລາວເອີ້ນຖ້ວຍ ພາສາໄທເອີ້ນວ່າຊາມ. ແມ່ນແຫຼະ ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชาม ชามละ 25 บาท ແຕ່ວ່າພາສາລາວເອີ້ນວ່າເຝີຖ້ວຍໜຶ່ງ 15,000 ກີບ ປະມານນັ້ນ. ຖ້າວ່າຊາມເນາະ ໃນພາສາລາວ ພາສາໄທກໍຄືຊິເອີ້ນວ່າກະລະມັງ ຖັງແຕກ ໂປະ.
หลังจากกินก๋วยเตี๋ยวเนาะซิมไปซิมมา มันบ่อยากเผ็ดปานใด ภาษาไทยแน่นอนเอิ้นหมากเผ็ดว่าหมากพริกเด้คำที่แตกต่างเนาะมันมีความหมายคล้ายๆคือกัน แต่มันมีความแตกต่างพี่น้อง กินเฟอเนาะกินไปกินมากะใส่หมากพริกหลายโพดกะเผ็ดเผ็ดแล้วก็ขอน้ำแล้วบัดนี้ต้องขอน้ำแม่ค้าขอน้ำแน่หนึ่งจอก แต่ว่าภาษาไทยจะเอิ่นว่าหนึ่งแก้ว จอกกับแก้วเนาะมีความหมายคือกันแต่เอิ่นต่างกัน แต่ว่าถ้าคำว่าแก้วในภาษาลาวภาษาไทยก็สิเอิ้นว่ากระจกเนาะกระจกใสหั่นนะกระจกสีใสๆหั่นเอิ้นว่าแว่นหรือว่าแก้วเนาะและอีกหนึ่งคำศัพท์สำหรับของกินเนาะก็คือ เส้นข้าวปุ้นหรือว่าข้าวปุ้นซื่อๆนี่แหละ แต่ว่าภาษาไทยจะเอิ้นว่าขนมจีน แม่นแหละ ภาษาไทยเอิ้นว่าขนมจีน เมื่อกินน้ำเนาะกินน้ำแล้วมันบ่เย็นก็ต้องขอน้ำก้อน และภาษาไทยเอิ้นว่าน้ำแข็ง <laughs> บัดกินบ่เบิดต้องได้ขอแม่ค้าขอถุงยาง แต่ว่าภาษาไทยก็ถุงพลาสติกเนาะหลังจากกินแล้วเนาะก็ต้องขอไม้จิ้มแข้วภาษาลาวเอิ้นไม้จิ้มแข้วภาษาไทยเอิ้นว่าไม้จิ้มฟันถูกต้อง และคำสุดท้าย basic basic เลยก็คือคำว่า ขอบใจเด้อภาษาลาวสิเว้าว่าขอบใจเด้อแต่ว่าภาษาไทยก็เว้าว่า ขอบคุณค่ะเนาะประมาณนี้ เป็นจังได๋พี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะก็เป็นรายการเก่าแต่ว่ามาเฮ็ดใหม่เป็นซีซั่นที่2ก็คือรายการความแตกต่างที่คือกัน EP ที่1ซีซั่นที่2นั่นเองเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อทุกคนและอยากให้มีคลิปต่อๆไปก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาเว้ากันเนาะและมาเบิ่งกันว่าหมวดหมู่หน้าสห้องสิมาในหมวดหมู่ของคำว่าอีหยังและสห้องสิมาในหมวดหมู่ของสถานการณ์ใดกะถ้าลุ้นเอาเนาะหรือว่าอยากแนะนำก็คอมเมนต์มาเลย เพราะว่ามื้อนี้เฮาสห้องก็มาพามาฮู้จักกับความแตกต่างที่คือกันระหว่างภาษาลาวและไทยในหมวดหมู่ของร้านอาหาร ซึ่งเวลาทุกคนไปร้านอาหาร ทุกคนจะได้ยินคำซุมนี้แหละตลอดตลอดเนาะแล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนแนมเห็นแต่ว่าบางเทื่อก็หลายคนก็อาจจะเข้าใจและหลายคนก็อาจจะบ่เข้าใจเนาะสำหรับคลิปนี้เจตนาที่เฮ็ดคลิปนี้ขึ้นมาก็เพื่อแบบหลายคนที่เขาจะบ่ทันรู้เนาะว่าภาษาลาวคำนี้เป็นแบบนี้คำนี้เป็นแบบนี้ ส่วนหลายก็น่าจะรู้เนาะเพราะว่าคนไทยส่วนหลายที่ติดตามช่องสห้องก็เป็นคนอีสาน ซึ่งอีสานกับลาวก็ติดกันเพียงแต่แม่น้ำโขงขวางกั้นไว้ซื่อๆส่ำว่าเป็นพี่น้องฝั่งซ้ายพี่น้องฝั่งขวาเนาะพี่น้องเนาะและสำหรับช่อง Room555ก็จะมีหลักๆเลยก็คือ3รายการแล้วก็เป็นอาทิตย์หนึ่ง3เทื่อเนาะสิลงคลิปก็คือรายการความแตกต่างที่คือกันแล้วก็รายการ Vlog แล้วก็รายการ ອາຊີບຕ່າງໆຂອງຄົນລາວ ບາງເທື່ອກໍຊິມີລາຍການກິນຫຍັງມາປະສົມກັນ ແຕ່ວ່າຫຼັກໆຄືອາທິດໜຶ່ງ 3 ເທື່ອຈະປ່ອຍຄລິບໃຫ້ທຸກຄົນເຫັນແລ້ວ ຖ້າວ່າມື້ໃດບໍ່ເຫັນປ່ອຍຄລິບກໍຊິມີໂພສໃຫ້ທຸກຄົນມາເບິ່ງເນາະ ພໍບໍ່ໃຫ້ຄິດຮອດຄິດເຫັນກັນ <laughs> ສຳລັບຄລິບນີ້ສະຫອງເວົ້າຫຼາຍໂພດແຫຼະ ຕ້ອງຂໍຕົວລາໄປກ່ອນເດີ ບາຍບາຍ ຂອບໃຈເດີທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງ ມາຮັບຊົມ ມາຮັບຟັງ.